มังคุดครับนี่มังคุดได้ผลได้กินจริงของภาคอีสานเฮา อ่าอำเภอนิคมคำสร้อยชุ่มเย็นด้วย ชุ่มน้ำนะครับเป็นพื้นที่ อยู่ ในหมวดภูเขานะครับแต่ว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ ต้นมังคุดเพิ่นงามงาม หมากไม้สารพัดครับหมากม่วงนี่ หมากมี่ เป็นตาอ่อนซ้อนครับมะเงาะเห็นบ่มะเงาะนี่โอ้ยหายากคือหยังครับมะเงาะ ปกติจะมีแต่แถวจันทบุรี อันนี้อินทผลัมนี่หลายแล้วอันนี้ น่านอันนี้มัก มังคุดครับนี่โอ้ยบ่แม่นละมุด ชื่อคือกัน โอ้ยนะเหลืองปันทองครับ ลำไยเพิ่น อันนี้บ่เขาว่า บ่อึดเลยบ่อยาก อันนี้เขาว่าบ่อึดบ่อยาก คำมันอึดน่ะมันอยากคนเฮา แต่เวลามัน มันบ่อึดเลยบ่อยาก มันเลยย่ำยางอยู่ <laughs> หลายครับ โกโก้ นะมาเงาะอีกแล้วนี่ ย่ำยางอยู่ครับนี่เต็มอยู่ ผลึกนี่นะ มาเงาะมาเงาะนี่ เบิ่งทิวทัศน์ของ กกไม้กกไหล กึ่งโคกนอกหน้านะครับ บ้านจะบ้านสวนสมโอนะเออหากระพอสมโอ อาทิโต ลูกมักสมโอนี่ เอาผู้ใดอยากเฮ็ดเฮ็ดไว้เด้อครับเด้อบ่สายเฮ็ดมื้อนี้ได้กินมื้อหน้าครับ พากันบ่อึดบ่อยากจังซี่ไปไสก็มีอยู่มีกินขอบคุณหลายๆที่ติดตามเด้อเพื่อนๆ